ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้พัสดุมาใหม่นะครับ ตรงหน้าของท่านก็คือปืน Sig Sauer P สามหกห้า นะครับ เป็นปืนยอดนิยมสำหรับโครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ผมใช้ เจ้าตัว รางแปลง เป็นราง Picatinny ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Recovery แซด อาร์ หกห้า นะครับ ทำไมผมถึงต้องใส่เป็นรางตัวนี้กับเจ้า P สามหกห้า นะครับ เนื่องจากเจ้า P สามหกห้า เนี่ยเขาเป็น ปืนที่ผอมเพรียวบางนะครับ เดี๋ยวผมโชว์เคลียร์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ปืน ภายในไม่มีกระสุนนะครับ ลั่นไกไปในทิศทางที่ ไม่มีคนแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเกิดอันตรายนะครับ ค้างสไลด์ครับ เนื่องจากตัวปืนเนี่ยมันผอมเพรียวบางนะครับ จึงไม่สามารถที่จะใส่พวกไฟฉายหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นราง Picatinny ได้นะครับ แต่เจ้าตัว P สามหกห้า ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีไฟฉายโดยเฉพาะรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไฟฉายยี่ห้อ Olight นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากไฟฉาย Olight นะครับ มารีวิวเพราะว่าชื่นชอบแบรนด์นี้จริงๆนะครับเป็นไฟฉายตัวเล็กกระจิ๋วหลิวนะครับ ชื่อรุ่นของเขาคือ Olight baldr อาร์ แอล Mini นะครับ ที่มีเลเซอร์ในตัวครับผม แล้วก็การชาร์จก็จะเป็น MagSafe เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ตัวไฟฉาย นะครับ สามารถปรับได้นะครับ นี่นะครับ ล็อก แน่นเลยนะครับ เพื่อที่เวลาเรามีเหตุฉุกเฉินที่ต้องใช้อาวุธปืนในเวลากลางคืนนะครับ จึงอยากจะมีไฟฉายไว้ติดตัวปืนว่างั้นเถอะนะครับ เจ้า P สามหกห้า เนี่ยเป็นปืน subcompact นะครับ หรือว่าเป็นปืนที่เอาไว้พกซ่อนที่ยอดนิยมนะครับ ซื้อได้ตั้งแต่ข้าราชการยันอสมหรืออาสาตำรวจบ้านอะไรเงี้ยนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ ขอแค่เป็นหน่วยงานราชการนะครับ ก็ท่านก็ไปเช็คเอาว่าท่านซื้อสวัสดิการโครงการไหนได้บ้างนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบติดไฟฉายแบบนี้นะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ใช้ไฟฉายแล้วนะครับ เราก็ทำการถอด ออกไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถอดออกไปชาร์จ หรือว่าจะเสียบชาร์จแบบนี้เลยก็ได้นะครับ บนตัวปืนได้เลยนะครับ นี่ล็อกแน่นหนานะครับ มีเลเซอร์ในตัวนะครับ ปรับโหมดได้สามโหมดนะครับ มีเลเซอร์ครับ แต่ว่าคราวนี้ มันมีข้อเสียนะครับ อย่างหนึ่งก็คือ ปกติถ้าเราซื้อ ปืน ซิก พี สามหกห้า นะครับ เขาจะแถมซองพกนอกแบบนี้มาให้นะครับ ออยู่ในกล่อง นะครับ แต่ว่า ถ้าเราใส่รางเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถใส่ซองเดิมได้นะครับ กรณีที่เราอยากจะพกไปสนามหรือว่าเจ้าหน้าที่ นะครับ เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถใส่เข้าไปในซองได้นะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยากจะพกไว้เป็นปืน carry gun หรือว่าปืนพกนอกนะครับ มันก็จะไม่สามารถใส่ได้นะครับ ในกรณีรางตัวนี้ท่านจะต้องไปทำ ซองใหม่นะครับ จะต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ก็เลยมีตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือรางแปลงนะครับ รางแปลงจาก เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าท่านสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรางแปลงนะครับ เอาไว้ใส่สำหรับ ซิก พี สามหกห้า โดยเฉพาะ ซึ่งค่าตัวเขาเนี่ย ไม่แพงเท่า ตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าได้สนใจตัวนี้ก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ ตัวนี้จะสามารถถอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูด้วยนะครับ เป็นรางแปลงนะครับ Olight โดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ในกล่องนะครับเป็นยี่ห้อ Olight โดยเฉพาะเลยนะครับ รางแปลง พี สามหกห้า นะครับ เราแถมประแจหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เวลาเราจะล็อกเราก็หมุนบิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลย เวลาเราจะถอดเราก็หมุนออกได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาขันแล้วเนี่ย ข้อเสียของเขาก็คือเราไม่สามารถถอดได้นะครับ ในขณะที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนซอง อันนี้คือเราสามารถบีบออกได้เลยนะครับ ครับ โอเคครับ ก็ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ผมใส่เข้าไปในซองแล้วล่ะ ครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ inbox มาถามได้นะครับ ตัวนี้ ตัว Recovery สำหรับท่านใดที่แบบอยากให้ปืน มีราง Picatinny ไปตลอดนะครับ นี่ปืน พี สามหกห้า ของท่านนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วมันก็โล้นๆนะครับ ไม่มีราง Picatinny นะครับ คราวนี้ เมื่อเราถอดตัวปืนออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวขาจับเดิมของเขานะครับ ขาจับรางจับเดิมนะครับ ถ้าเราล็อกแล้วมันก็จะขยับไม่ได้ครับ นี่เป็นรางจับเดิม เราก็ถอดรางตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ให้เหลือแต่ไฟฉาย จากนั้นเราก็เอาตัวรางใหม่ที่เรา ได้รับมานะครับ ก็มาใส่แทนรางเดิมไปเลย ครับ ขยับได้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อนะครับเราอยากจะเอามาติดกับตัวปืนนะครับทำไมผมถึงต้อง ใช้เป็นตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้มันเป็นมากับตัว Olight อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากรณีบางบางทีผมไม่ได้อยากใส่ ขออนุญาตนะครับ บางทีผมไม่ได้อยากใส่ ไฟฉายนะครับ เพราะว่า ถ้าถ้าเราใส่ไฟฉายเนี่ยเราก็ต้องหาซอง ยุ่งยากหาซองมาใส่ตัวมันอีกนะครับเหมือนกับปืนก๊อกสิบเจ็ดของผม แต่บางทีเราต้องการที่จะใช้ซองเดิมนะครับเช่นคุณพ่อของผมเนี่ยชอบใส่ใส่ซองเดิมที่มากับ ตัวปืนซิกอยู่แล้วเนี่ยที่เขาแถมมานะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่ไฟฉายเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับเขาจะไม่สามารถที่จะใส่กับรางไฟฉายเดิมได้นะครับใส่ใส่กับซองเดิมได้นะครับท่านจะต้องไปทำซองใหม่ ขยับเข้าแล้วก็หมุนล็อกตรงนี้ครับ มันจะไม่สามารถใส่ซองตัวนี้ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งซองหนังนะครับก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้นะครับ ที่จริงซองหนังนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำถ้าท่านจะพกแบบขึ้นลำไว้นะแต่ถ้าท่านไม่ได้ขึ้นลำไว้ก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อแบบ เราอยากจะเปลี่ยนนะครับเราก็ถอดออกมาเลยครับ เข้ามาใส่กับซองเดิม ได้นะครับ ไม่หลุดไม่มีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มารีวิวตัวขาจับ ของ Olight นะครับที่เขาทำออกมาครับมันจะแตกต่างจากตัวนี้นะตัวนี้มันจะเป็นใส่กับราง Picatinny ของ พวกกล็อกพวกปืนที่มีราง Picatinny เท่านั้นนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตัวนี้มันจะออกแบบมาให้สำหรับ P สามหกห้า Rail Mount โดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาไฟฉายมาใส่ จากนั้นก็หมุนล็อกนะครับวิธีการหมุนล็อกก็หมุนตรงนี้ได้เลย ถ้าต้องการให้แน่นก็หาเหรียญหรืออะไรก็ได้นะครับ มาหมุนมันเข้าไปอีกนะครับมันจะมีร่องให้เราใส่ตรงนี้นะครับอย่างของผมมีตัวนี้ก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อความแน่นเวลาเรายิงนะครับมันอาจจะแบบหลวมไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้เกิดหลุดได้นะครับ นี่นะครับ P สามหกห้า ที่ติดไฟฉายก็จะประมาณนี้เดี๋ยวใส่แมกกาซีนเปล่าเข้าไปนะครับ หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับแนะนำว่าปืนนะครับเราไม่ไม่รู้หรอกครับว่า เราจะได้ใช้ในเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับแต่ส่วนใหญ่การ ยิงป้องกันตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนซึ่งการติดไฟฉายก็น่าจะเหมาะสมนะครับสำหรับท่านที่เอาไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินที่บ้านนะครับ ถอดปลดง่ายครับ มันไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับตัวนี้จะต้องหาประแจหกเหลี่ยมมาถอดเท่านั้นนะครับมันมันจะเป็นสองตัวประกบเข้าหากัน นะครับก็พิจารณาเอานะครับถ้าท่านอยากให้ปืนมีราง Picatinny ตลอดเวลาท่านก็ใช้ตัวนี้นะครับแปลงเป็นราง Picatinny เอาไปใช้กับไฟฉายรุ่นอื่นๆได้หรือว่าติดเลเซอร์ติดอะไรนะครับราง Picatinny ถือว่า ครอบคลุมนะครับ แต่ว่า ถ้าท่านแบบอยากใส่ใส่ถอดๆก็ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ให้ทั้งสามตัวเลยนะครับ ทั้งตัวรางที่เอาไว้สำหรับใช้ใส่กับไฟฉาย Baader อาร์ แอล Mini ตัวนี้กับตัว แปลงเป็นราง Picatinny ตัวนี้ แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แน่นอนว่าคลิปนี้ต้องติดเหลืองนะครับ ถ้าท่านใด อันนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากจะสนับสนุนช่องของผมครับ หรือว่าคลิกลิงก์ผ่านของผมก็ได้นะครับ เวลาผมแปะลิงก์อะไรไว้ให้ท่านสามารถอุดหนุนได้โดยการกดผ่านลิงก์นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เปิดร้านขายนะครับ อุปกรณ์ แต่ว่าก็อาศัยเป็นค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ พอได้มีงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ในคราวต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูด้วยนะครับ นี่ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืน สำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ